ปะอ่าฟังให้ดีนะปะนะบางคนเรียกอายโยบางคนเรียกเจนะก็แล้วแต่ ปะให้ลูกชาย ยังไม่บาเลกเป็นอิหม่ามนำละหมาด ได้ไหม อ่านี่คือคำถามนะครับ อ่า เขาถามว่าคนที่เป็นปะน่ะนะ ให้ ลูกชายตัวเองที่ยังไม่บาเลก คำว่ายังไม่บาเลกนี่คือยังไม่บรรลุนิติภาวะ ไม่บรรลุตามศาสนบัญญัติ เป็นอิหม่ามนำละหมาด เขาถามว่า ซอไหม ได้ไหมซอไหม พี่น้องครับพี่น้องฟังให้ดีนะฟังให้ดีฟังให้ชัดฟังให้ถนัดถนีและทำความเข้าใจให้ดี ถ้าพี่น้อง อ่านเองหรือเรียนนิดๆหน่อยๆหรือหลวมหลวม กิตาบทั่วทั่วทั่วไป เด็กผู้ชายซอเป็นอิหม่าม แค่มายิซซอเป็นแล้ว อะไรมายิซมุมายิซหมายถึงว่า สามารถแยกแยะสิ่งใดได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งใดนายิสสิ่งใดสะอาด ถึงยังไม่บรรลุนิติภาวะ สิบขวบเองยังไม่บรรลุที่แต่มันฉลาดแล้วนะมันแยกแยะออกแล้วนะว่าอันนั้นสกปรกนะอันนั้นสะอาดนะในกิตาบฟิกฮุกมซอ ทีนี้ บางคนก็เอาแค่ตรงนี้ ไม่ยอมดูชารัตอื่น ทางที่อย่าว่าแต่เป็นเด็กเป็นเป็นอิหม่ามเลยขนาดผู้ใหญ่จะต้องกอรี คนอมมีเป็นได้ไหมล่ะอิหม่ามอย่าว่าแต่เด็กนะผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ ถ้าอมมี หรือ ยังไม่เข้าใจมัวเฟกมัสบุก มัวเฟกมัสบุกต่างกันยังไงหนู ไอ้หนูว่าไม่รู้ไอ้หนูไม่ได้เรียนที่เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้อย่าว่าแต่แค่มายิส บาเล็กแล้วก็ยังเป็นไม่ได้ แต่บางคนไม่ยอมดูจุดนั้น พอให้เด็กแค่ได้ มายังเป็นเท่านี้ ฟาติฮะห์ถูกไม่ถูกไม่รู้ให้เป็นแล้ว แต่ถ้าเป็นแค่ฝึก มะมุมก็เด็กด้วยอ่ะไม่เป็นไรเขาฝึกเพราะเด็กยังไม่บาเล็ก ต่อไม่มายั่งเขาก็ไม่บาป เพียงแต่ว่าพ่อแม่เมื่อเด็กอายุสิบขวบแล้ว ไม่ใช้พ่อแม่นั้นจะบาป ส่วนตัวเด็กเด็กไม่บาเล็กยังไม่มีบาปเข้าใจนะครับ เลยประเด็นคำถามที่พี่น้องถามว่า ปะให้ลูกชายเป็นอิหม่ามนำละหมาดซอไหม ซอก็ต่อเมื่อ ไม่ต้องถึงบาเล็กนะให้มายี่ก็พอแล้วแต่จะต้องตัวอิหม่ามเด็กเมื่อกี้เนี่ยจะต้องอ่านฟาติฮะห์ถูกด้วยนะ ตายาตก็ถูกนะ รู้วักตูละหมาดนะและที่ยากกว่านั้นคือเด็กตัวอ่าอ่าอ่าตัวเล็กเมื่อกี้สิบขวบเมื่อกี้เนี่ย จะต้องรู้จักแยกแยะระหว่างมัวเฟกกับมัสบุก แต่ถ้ายังไม่รู้อย่าว่าแต่เด็กเลยต่อผู้ใหญ่อายุเจ็ดสิบแล้วก็เป็นไม่ได้หรอกครับ อ่ามัวเฟกมัสบุกนั่นสาระในการซอ ละหมาดญะมาอะห์ ถ้าไม่รู้ล่ะอ่าแล้วมันจะซอยังไงทีนี้ นั่นสาระซอในการญะมาอะห์มัวเฟกมัสบุกหนึ่งในบรรดาหลายๆสาระ แต่เรามักจะพูดศาสนาในแง่มุมตรงที่เราอยากได้อย่างเดียว พี่น้องญะมาอะห์กันพี่น้องได้ยี่สิบเจ็ดผลบุญแต่ไม่เคยบอกเงื่อนไขแบบไหน ไม่เคยพูด มันอยู่กันอย่างนี้แหละ แทนที่เราจะบอกชี้แจงให้เขาฟัง ให้มันละเอียดเพราะศาสนาอิสลามนี้ไม่ใช่ศาสนาชิ่งใช่ทำยังไงก็ได้ไม่ใช่มีรุกลสาระเงื่อนไขต่างๆประกอบอย่างถี่ถ้วน แต่เราบอกแค่คำเดียวว่าญะมาอะห์และได้ยี่สิบเจ็ดเท่าบอกเท่านั้นนี่ แต่ไม่ได้บอกสาระของการจะจะซอ สาระของการจะได้ยี่สิบเจ็ดไม่พูดถึง ไม่พูดถึงสาเหตุไม่รู้หรือว่าไม่พูดถึง ไม่อยากบอกก็ไม่ทราบได้ตรงนั้นนะ อ่าแต่เราจะได้ยินแค่ อาละหมาดญะมาอะห์ได้ยี่สิบเจ็ดเท่าอ่าถ้าเทียบกับละหมาดคนเดียวละหมาดมุนฟาริดนบีกล่าวว่าอัสศอลาตุลอาศอลาตุลญะมาอะห์อัฟดอลุมินศอลาติลฟัซบิซะบอีน อ่า บิซะบอีวะอิชรีนดารอญะห์อ่านี่เอากามาก่อนจะเอาแต่หะดีษนั้นอ่านอย่างเดียวแต่รายละเอียดเกี่ยวโยงกับหะดีษนั้น ไม่ได้อธิบายเอาเสียเลย นี่คือสิ่งที่เป็นจริงนะครับคุณจะรู้สึกยังไงกับการชี้แจงของผมนั่นคือความรู้สึกของคุณแต่วิชาการเป็นอย่างนี้จริงๆอ่า เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราต้องระมัดระวังหน่อยถ้าเรารู้ว่าลูกเรานี้อ่านฟาติฮะห์เป็น อ่าแต่มุอาฟิกมัสบุกแกยังไม่รู้เรื่องหรอกแกยังไม่เรียนอ่างั้นอย่าให้เป็นก่อน อ่าถ้าให้เขาฝึกตามภาษาเด็กด้วยกันอ่าไม่เป็นไรอ่าฝึกไปเลย เข้าใจนะครับ อ่าแต่ถ้าจะนำละหมาดจริงละหมาดจริงๆเราผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเป็นมะมุมเด็กต้องรู้เรื่องนะครับ ไม่รู้เรื่องก็เปล่าแล้ว อ่า คือเรื่องศาสนานะครับพี่น้องเราต้องพูดอะไรให้มันชัดเจนเราอย่าเอาแต่พูดแต่ส่วนที่ได้ส่วนประกอบกว่าจะได้เราต้องบอกด้วย อ่า เราบอกแค่ว่าเออไอคนนั้นมีปั๊มน้ำมันวันหนึ่งน้ำมันขายได้ตั้งวันหนึ่งเป็นหมื่นลิตร อ่ากำไรลิตรละสองบาทวันหนึ่งรายได้ของเขาตั้งสองหมื่น อ่า แต่เราไม่บอกเขาลงทุนเท่าไหร่ เขาต้องใช้เรียนวิชาอะไรกี่อย่างกว่าจะมาทำ เราไม่พูดเรื่องนั้นเราพูดเรื่องได้นะเนี่ย ละหมาดญะมาอะห์ชั้นใดก็ชั้นนั้นแหละได้ยี่สิบเจ็ดเท่าจริงไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ยืนยัน แต่เงื่อนไขเยอะแยะแต่เราไม่พูดเราพูดแค่ยี่สิบเจ็ดเท่าตรงนั้นแหละ นี่คือความจริงนะครับ อ่า